ไขมันที่เหลืองขนาดนี้พร้อมเอาออกไหมคะ
จากคนที่ไม่มั่นใจในการใส่ขาสั้นตอนนี้ขาสวยมาก เห็นว่าเหมือน สาม เดือนที่แล้วไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามเดือนที่แล้วก็จะขาแน่นๆหน่อย แล้วก็จะใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
แต่ก่อนไม่มีช่องว่างระหว่างขานะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ขามีช่องแล้วเด้อ
แต่ก่อนไม่ค่อยอยากจะโชว์ขาเท่าไหร่ก็เลยจะใส่กระโปรงยาวคลุมเข่าไปเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าเอออยากจะใส่เสื้อผ้ามากขึ้น อยากซื้อเสื้อผ้าที่โชว์ขามากขึ้น มั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็รู้สึกสบายใจที่จะได้แบบมีขาสวยๆมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจก็ลองมาปรึกษาที่ KMB hospital ก็ได้ค่ะ ทั้งคุณหมอแล้วก็พี่ๆน้องๆเซลล์สามารถจะให้คำแนะนำดีๆกับเราได้ แล้วก็สบายใจทุกขั้นตอน เพราะว่าดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ขาเรียวอย่างมั่นใจต้องที่ KMB hospital ค่ะ